สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50 ยังฟิตได้
ครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันว่านะครับว่าเดินเร็ววันละประมาณ30 นาทีเนี่ยได้ประโยชน์อะไรบ้าง
ใช่ ได้ประโยชน์อะไรบ้างมาเลยค่ะ
ครับผม
ข้อที่1นะคะเผาผลาญได้
ครับ
150 กิโลแคลอรี่ค่ะ 30 นาที
ใช่เพราะว่าการเดินการที่เราเดินมากขึ้นเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าร่างกายของเราได้ใช้พลังงานออกไปมากขึ้นนะครับแล้วก็มันขึ้นตกประมาณ150
ใช่
แคลอรี่นั่นแหละนะครับ
ค่ะต่อวัน เอ้ย ต่อ 30 นาทีค่ะ
ต่อ 30 นาทีนะครับข้อ 2 ก็คือช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจของเราเนี่ยหัวใจเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าการที่เราเดินเนี่ยนะครับกล้ามเนื้อของหัวใจมันมีการสูบฉีดหัวใจมีการทำงานมากขึ้นนะครับมันก็เหมือนกับการที่เราได้ออกกำลังกายหัวใจของเรานั่นเอง
ว้าว ค่ะ
ครับผม
ข้อที่3 อันนี้เนี่ยสาวๆต้องชอบแน่นอนค่ะ ช่วยลดหรือเผาผลาญไขมัน โดยเฉพาะไขมันช่วงขาแล้วก็ช่วงสะโพก
ครับผมครับนั่นคือข้อ 3 ใช่ไหมครับและข้อ4นะครับหรือข้อ
ค่ะ
4 ก็คือว่าถ้าเราทำเป็นประจำเนี่ยนะครับ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์
ค่ะ
มันจะช่วยทำให้เราลดน้ำหนักได้ถึง 0.3 กิโลกรัมนะครับต่อสัปดาห์
ก็คือ 3 ขีดนะต่อสัปดาห์
3 ขีดต่อสัปดาห์ครับผม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สามารถจะออกกำลังกายรูปแบบไหนได้เลย ไม่มีเวลาเราก็เอารูปแบบเดินเร็วค่ะ
ครับ
เดินเร็วแกว่งแขนวันละ 30 นาที 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ช่วยได้ค่ะ
ครับ และมันก็มีประโยชน์มหาศาลทีเดียวนะครับโดยที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียวกับการออกกำลังกายง่ายๆก็คือการเดินนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ข้อมูลดีๆอย่างนี้จาก
ขอบคุณครับผม
และก็โค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ50 ยังฟิตได้
50 ยังฟิตได
บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
้